อ๋อ ครับ สวัสดีครับผม โอ้ ทำไมได้รถจอดไว้เนี่ย โอ้ อันนี้เรามาเอาเจ้า Mark 5 ครับ อะไรทำไมไม่หนุนให้มันเสร็จ โอ้ สิคิดเดินไปเอาแล้วครับ โอ้ แอบมายกบ้านอยู่นี้หลังหนึ่ง ดูทางเข้ามีแต่ลีลาวดีเลย โอ้ S700 เครน 5 ตันครับ รับงานไกลครับคันนี้ ใครมีย้ายรถ มีอะไรก็โทรเรียกได้ครับ เสียศูนย์ทุนเยอะครับผม กับ S700 รับงานทั่วราชอาณาจักรครับ เสี่ยคริสขับเอง หรือเสิร์ชหาคริสดินด่วนนะครับ เฟซคริสดินด่วน นะครับ มาแล้วเจ้า Mark 5 ครับ โอ้ โอ้ เดินขึ้นอย่างเงี้ยไม่เหลือพังเทเลอร์อ่ะ
ตั้งไม่ได้หรอก
<laughs> โอ้ย ไม่รองขารองไรเลยเดินขึ้นเดินขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้ย คิด
อันนี้มันเบา
<laughs> โอ้ เล่นซะตกใจเลย ห้ามชนเลยตึ้ม
ได้ปะ
โอ้ เล่นซะตกใจเลยเดินขึ้นแบบโอ้โห ไปครับ เอา โอ้ เสียงคิดดินด่วนด่วนจริงๆ เดินขึ้นเทเลอร์แบบโอ้โห
ไม่ไหวเลยหมอ
โอ้ไม่ปราณีประนอมอ่ะ
ม
แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโอ้โห
ั น กลัวมันลื่น
เนี่ยเดินอย่างนี้แล้วมันยิ่งแต่ลื่น
ใช่ไหม
ใช่ มันต้องค่อยๆไปดีอะไรมาเดินอะไรจนโอ้ย เมื่อกี้เห็นจนเสียวเลยอ่ะ
เดี๋ยว ไอตอนนั้นเดินขึ้นค่อยๆขึ้นมันขัด
<laughs>
<laughs> เลยเดินขึ้นเร็ว
โอ้
ว่าจะ เอาคันเขียวขนไมโคร ให้สงสารมัน
อันนี้มันบางเหล็กมันบาง
บางด้วย
เหล็กบางมาก
ไว้คนแต่พวก10 ล้อพอ
<laughs> ขึ้นลงขึ้นลงไม่กี่รอบเราพังหมดอะ
นั่นแหละ
เหล็กมันบาง
ไมโครเนาะ
นั่นแหละ
มันหนัก
ไมโครมัน แต่คันเขียวคันเขียวไม่จำเป็นต้องเอาบันไดออกก็ได้
ไอ้ขาตั้ง
นั่นแหละ
โอ้คันเขียวนั่นน่ะต้องเอาออกเลยมัน
เชื่อม เชื่อมไอ้นั่นเลยเชื่อมเหล็กใหญ่ๆติดไปเลยไม่ต้องถอดเข้าถอดออก
ตีมันต้องตีออกมันเบี้ยวหมดดิ ถ้ารถไมคโครขึ้น2-3 รอบแค่นั้นแหละ จ่าย
เชื่อมเหล็กหนาๆไปเลยขาตั้งมันนะ นี่
เคยไม่ถอดลองดูประมาณ3
คน
ฤดู4 ฤดูแล้ว
อ่า
ว่าเราลองดู2-3 วันอะ
ไหน
ละเอียดหมด
เละหมดเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้
เออ แต่ถ้ามีบันไดอ่ะมันขึ้นง่ายลงง่าย
ครับ
แต่ถ้า
มัน
ไม่มีบันไดมันก็
แต่มัน
นั่นแหละ
แล้วแต่คนถนัดนะเพราะแต่ถ้าบันไดมันต้องที่เรียบๆแล้วมันเวลาเราไปในนาอะไรเงี้ยเวลามันยุบ
อืม อืม อืม
มันลงไม่ได้
นั่นแหละ
ครับมันไม่ใช่เป็นแบบระบบไฮดรอลิกแบบไฟฟ้าเหมือน
เออ
ที่แบบมันกลางหางแล้วมันดึงออก
นั่นเนี่ย
อันนี้เราต้องวางหางแล้วเราต้องเดินหน้ารถไป
เออเนาะ มันเออใช่
ถอดไว้เลยดีแล้ว
ถอดไว้อะดีแล้วไง
ครับ
เวลามันจมมาก็วางบันไดไม่ได้อีก
ครับวางไม่ได้ลงไม่ได้อีก
เออ
ไอ้มันไม่มีหางมันไม่มีไฟมันจมก็
<laughs> อืม
ลงได้
แล้วนี่เอาไปลงไหนคันนี้
เอาไปตักลูกรังเลยครับ
เอาจากลูกรัง
ครับแล้วช่างมาทำ ช่างมาเก็บรัวสึกเลย
เออ
แล้วลงงานแล้วมันจะยาว มีเวลา
ช่างไหน
ช่างชูครับ
ช่างชูช่างชูโคราชป่ะ
ครับช่างประจำ
อืม
เก่ง เก่งระบบไฟ
อืม
เห็นไหม Mark 5ผมมันไม่ค่อยงงงี้
เออ
ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่
เขาว่าทำไม Mark 5ใช้ Mark 5ได้
เออเขาเรียกว่าถูกช่างไง
ครับ ให้ยาถูกโรค
เออ
บางช่างก็แก้ปวดก่อน
<laughs>
เอาแค่แก้ปวด
อืมแล้วก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวก็มาฉีดอีก
เออพอทำงานได้สักพักหนึ่งก็ไปอีกแล้ว
อันนี้แกมาฤดูหนึ่งถ้าว่าไม่มีปัญหาปีที่แล้วป๋าทำน้ำแห้งไง
เออมอไซค์เออ อืม
แกก็เลยมาบ่อยเลย
นั่นแหละ
ปีนี้ ปกติก็แกจะมาปีละครั้ง
อืม
หนึ่งครั้งก็คือจบเลย
อืม ถูกช่าง
เรา ครับ ประหยัดน้ำมันด้วยคันเล็ก
อืม
ถ้าลองแล้วดี มันเร็วเลย
นั่นแหละ
คันเล็กพอเราดำแค่4
มี
คันพอ
มันไม่มีหน้าดินลอกนะดิ
นี่ผมลอกเลย
นี่
4 ไร่ตรงนี้แหละ
อ๋อ แจ๋วเลยแหละหน้าดินเนาะขายง่ายด้วย
เอาสีไรหรือสีนานี่แหละ สีนา แต่อยู่
สีนานาละไร่บ่
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
เอ
ไม่ได้ไปดูอีกแต่ว่าอยู่ห้วยเสลาอ่ะลอกสีไร่
อ เออ
ที่เรากำลังเคริ่งอยู่
นั่นแหละ
อันนั้นมีที่ขุดแล้ว
เออ อ่ะเดี๋ยวก็ เราไปเอาเจ้า Mark 5มาลงขุดลูกรังไปส่งต่อครับ
ดิน มีเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้ว
ดินไม่พอแล้วครับดินอ่ะ
ครับ ออกมาแล้วพอรู้รัง
เดี๋ยวเราก็ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม คันนี้ไว้แต่วิ่งส่งรถนะครับ ติดต่อได้คริสดินด่วนครับ search หาเลยคริสดินด่วน
พร้อมจัด
คริสดินด่วนนี่โทรมาได้เลยครับใครต้องการย้ายรถ
ว่าจะเอาไป
หรือต้องการไปเอารถ
ติดต่อได้ Facebook เลยครับ
ใช่ไหม
ครับผมคลิปดินด่วน
เฟซบุ๊กคริสดินด่วน
ครับ
ครับผม รับงานทั่วราชอาณาจักร ขับเองครับ
บางทีก็ไม่ได้ไปเองหรอกมั้ง
ไป
ให้พี่ชายไป